เนี่ยไง
น้ำครับคุณลูกค้า
ขอบคุณครับ
เป็นไงครับอาหารถูกปากไหมครับ
ไม่ถูกจะกินเข้าไปยังไงครับ
อุ้ย ลูกค้าอารมณ์ดีชอบครับ
แม่อารมณ์ดีครับเครียดอยู่ครับ
โอ้โหใจเย็นครับอย่าไปเครียดครับอย่าไปเครียดครับนะครับ
คือรอ
หน้าใสเลย
แอบดูอยู่นี่นะใสนี่หน้าเหี่ยวมาก
ครับทำไมมันลงที่เราได้วะเหี่ยว
นี่อย่ามูมาทำอะไรให้มันมีมารยาทอย่าเสียงดังเดี๋ยวเขาหาว่าแม่ไม่สั่งสอน
ก็แม่ไม่เคยสอนจริงครับ
เดี๋ยวตีปากเลยนี่ตั้งแต่ไปคบกับไอเด็กปากดีข้างบ้านเนี่ยเถียงใหญ่แล้วนะ
แม่โวยวายครับผมอายเขา
อืมจะมาอายทำไมไม่อายหรอกแม่รวย
ชมพู่ สบายดีไหมล่ะอุ้ยไม่เจอกันนานเลยเนี่ย
ใครเชิญให้นั่งเนี่ย
โอ้ยนั่ง นี่สบายดีไหมล่ะ
ไม่สบายก็ไปหาหมอแล้วล่ะ
เออก็จริง แกพูดแหละ
อะไรของแก
อืม
นี่เพื่อนแม่นี่อร่อยมากเลยใช่ไหมกินไม่หยุดเลยเราอะ อร่อยใช่ไหมเพื่อนแม่มารยาท
สวัสดีครับคุณป้า
จะโอ้โห พูดสแก่เลยเดี๋ยวก็
ใจเย็นเออใจเย็นครับผู้หญิงครับเออไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับ
อืมกินอะไรดีน่าอะไรก็ได้อ่ะ
กินเลยกินเลยกินอะไรก็ได้ฉันฉันสั่งให้
อุ้ยใจดี
อืม
อุ้ย ผู้ชายโต๊ะข้างๆอร่อยจังเลยอ่ะอยากกินอ่ะ
เอออยากกินอะไรอยากกินอะไรครับ
น่ากินอ่ะผู้ชายโต๊ะข้างๆอ่ะ
จะกินผู้ชายหรือจะกินแบบที่เขากิน
อืมนี่
กินผู้ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ฉันเลงของฉันมาตั้งแต่แรกเลยฉันดูของฉันกดของฉัน
เหรอนี่เรื่องแบบนี้ใครดีใครได้อยาก
เออขอโทษตกลงจะสั่งไหมครับข้าวเนี่ย
สั่งค่ะเอาแบบโต๊ะข้างๆเลยค่ะดูน่ากินอ่ะ
อย่าไปแซวฉันเลงกันอยู่
เจ๊เดี๋ยวผมจัดให้
ค่ะรีบๆเลยนะ
กะเพราหมูชิ้น
อืม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เพื่อนแม่อยู่ทำไมไม่รู้จักคุยกับเขาเล่นเกมอีกแล้วเนี่ยบัตรเครดิตแม่ไปเติมด้วยปะเนี่ย ฮะอย่าอย่าเติมตลอด
อุ้ยหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เดือนที่แล้วนี่สามล้าน
ว้ายว้ายตายแล้วสามล้าน
อืม
อุ้ยนี่จะบอกอะไรให้นะ ใช้โทรศัพท์เนี่ยนะให้เป็นประโยชน์หาเงินให้ได้บ้างสินี่ระวังนะจะเสียเงินเพราะลูกเนี่ย
ใช้โทรศัพท์หาเงินมันหาได้ด้วยเหรอ
ได้สินี่ฉันเนี่ยนะซื้อลอตเตอรี่กับกองสลากพลัดเลยนะอุ้ยถูกมาหลายงวดแล้วแก
เฮ้ยฉันเคยได้ยินนะคนถูกไปสิบสิบล้านเลย
ใช่ไง
คุณครับคุณครับขอโทษครับ
โทรศัพท์
คุณนี่ฉลาดจังเลย พอมีเวลาไปทานข้าวผมไหมครับ
ได้สิคะ
ไปเลยไหมครับ
ไปเลยค่ะคุณพี่เอาแป๊บนึงนะคะอวดเพื่อนนิดนึงเป็นไงเป็นไงอ้ายเสื้อก็สีแดงเหมือนกัน
อ๋อ
นี่นี่นี่เสื้อไม่ได้สีแดงกันอย่างเดียวนี่พอยืนข้างกัน
อ้าย อะไร
เบ้าหน้าเหมือนกันเลยบอกเลย
หน้าผมแย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อุ้ยตายแล้วคุณน่ะปากหวานน่ะชมตลอดเลย
ไอ้ฉันเลงของฉันไว้ อะดูสิมาพูดถึงกองสลากพลัดผู้ชายจีบเลยลูก
ฮะ
โหลดแอปกองสลากพลัดให้แม่หน่อยสิ
อะไรของแม่เล่นเกมอยู
ก็ถ้าแม่โหลดกองสลากพลัดได้แล้วแม่ถูกนะถูกลอตเตอรี่นะแม่มีเงินเยอะๆเติมเกมให้ได้อีก
่ เอาเอาโทรศัพท์แม่มาเอาโทรศัพท์แม่มา
โทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่เอาเครื่องนี้แหละ
จะจบแล้วจะจบแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาออกจากเกมก่อนจะเอาไหมตังค์อะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวโหลดให้เดี๋ยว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 ลูกโหลดให้ลูกโหลดให้
ติดอะไรมาปะเนี่ย ฮะตาลอยๆเราอะ โหลดแอปให้แม่หน่อย